โอเคครับ ทีนี้เราจะมาตอบเออตัวคำถามนะครับ เกี่ยวกับ ตัวเราเตอร์ตัวนี้นะครับ ทีนี้ผมทำเป็นตัว อธิบายเอาไว้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือตัวหลักอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เจ้าตัวเราเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับ วิธีการต่อที่ที่เขาใช้กันนะครับ ก็คือว่าจะมีอยู่ทั้งหมด สี่แบบนะครับ แบบที่หนึ่งก็คือใช้สายแลน ยิงตรงจากตัวหลักไปเลย อันเนี้ยไม่เกิดปัญหาแน่ แต่ แต่มันก็จะทำให้บ้านไม่สวยงามใช่ไหมครับ ทีนี้เขาก็เลยเลี่ยงนะครับ โดยมาใช้อีกแบบหนึ่งโดยให้ตัวหลักนะครับ โดยให้ตัวหลักตัวเนี้ย นะครับ ตัวเนี้ย ปล่อยสัญญาณเป็นสัญญาณไร้สายตรงๆไปเลย แล้วก็ให้ตัวเนี้ยครับมารับไป ซึ่งวิธีการต่ออย่างเงี้ยครับ แน่นอนนะมันก็ต้องมีปัญหาเรื่องของ เอ่อปัจจัย ในอากาศนะครับ ที่จะทำให้สัญญาณมัน drop นะครับ มันก็จะเป็น รับได้บ้างไม่ได้บ้างสัญญาณหลุดบ้างนะครับ ตัวนี้มีปัญหาอยู่แล้ว จากนั้นมาเขาก็แก้ปัญหาด้วยวิธีที่สาม ก็คือ power line ที่ผมเคย ส่งให้ไป แต่ถ้าเกิดใช้ power line ในการแก้ปัญหาตัวนี้ power line ไม่ต้องเป็นรุ่นพิเศษอะไรครับ ตัวนี้ต้องเป็นรุ่นธรรมดา แล้วตัวเนี้ยก็ไม่ต้องมี Wi-Fi ทั้งคู่นะฮะ ไม่ต้องมี เพราะเราเอามันมาแทนสายแลน ถ้าอย่างเงี้ย สัญญาณจะแรงหรือไม่แรงขึ้นอยู่กับ กำลังส่งของ power line สองตัวนะครับ ใช้ ตัว power line เนี่ย ส่งสัญญาณผ่านสายไฟในบ้านนั่นนะครับ จากอีกตัวนี้มาอีกตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาสัญญาณจากต้นทางมาปลายทางแล้วก็ปลั๊กเข้าไปยังตัวนี้ อันนี้ก็จะดีกว่าวิธีที่สองนะครับ ส่วนวิธีสุดท้ายวิธี ที่สี่นะครับ เราเรียกมันว่า access point outdoor แบบ point to point ก็คือจะอยู่ในลักษณะอย่างนี้ครับ แล้วก็เดินสายแลนให้ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันครับ เดินสายแลนให้ วิธีนี้ครับ ข้อดีก็คือว่า มันก็ไม่ต้องเดินสายแบบจากตัวหลักวิ่งมาหาตัว access point เลย แต่ข้อเสียก็คือว่า ทั้งสองตัวนี้ นะครับ ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองนะครับ มันต้องเห็นกัน นะครับ มันต้องเห็นกัน ถ้ามันเห็นกันเสร็จปั๊บเนี่ย มันถึงจะใช้งานได้ แล้วมันแตกต่างอะไรกับ power line นะครับ ตัว power line เนี่ย มันยังพึ่งพาสายไฟในบ้านนะครับ แต่สองตัวเนี้ยเขาจะคุยกันสองตัวเท่านั้น ตัว ตัวอื่นมาคุยก็ไม่ได้ และที่สำคัญคือสองตัวเนี้ยครับ ยิง เราเรียกมันว่ายิงหากันเนาะ ยิงหากันได้ในระยะ สาม ถึง ห้า กิโล นะครับ ในที่แจ้ง นะครับ ถ้าไม่มีอะไรขวางเนี่ย สัญญาณ สามถึงห้า กิโลสบายๆเลยครับ ยิงหากัน แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นที่แพงขึ้นมาอีก นั่นก็คือยิงทะลุตึก ต่อให้มีอะไรขวางก็ไม่เกี่ยว ยังไงก็เจอนะครับ ทีนี้เนี่ยที่ทางคุณกิมเบิลถามผมว่า เจ้าตัว นี้เกี่ยวกับเรื่องของการ config ไหม อันดับที่หนึ่งครับ ผมตอบเลยว่าหนึ่งต้องไม่เกี่ยวก่อนนะครับ ต้องมาดูก่อนว่า ตอนที่เราลากสัญญาณจากตัวหลักไปยังตัวนี้ครับ เราลากไปด้วยวิธีไหน ถ้าเราเอาสัญญาณจากตัวหลักไปถูกต้อง ตัวนี้ก็ต้องมีสัญญาณที่แรง ทีนี้จะแรงแบบให้เท่าตัวหลักเลยอะครับ มัน มัน มันเป็นไปไม่ได้เนาะ สมมุติตัวหลักหนึ่งร้อยลากไปตัวนี้ อย่างน้อยๆก็อยู่ราวๆสัก ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เราได้ใช้งาน อย่างน้อยๆต้อง drop ไปสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าเราลากไปเราให้ ไอ้เจ้าตัวหลัก ไอ้เจ้าตัวขยายสัญญาณเนี่ยทำหน้าที่เป็น repeater นะครับ ตรงนี้เราต้อง เราต้องยอมรับมันก่อน นะครับ แต่ถ้าถามว่า drop ลงไปแบบเยอะเลยไหม อันนี้ต้องไปดู ว่าเหมือนที่ผมบอกวิธีการลากไป ส่วนการ config ในนี้มันไม่ได้ config อะไรยากเลยครับ มันไม่มีอะไร config ยากเลย มันแค่ติ๊ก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 แค่นั้นเองคู่มือมันก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นผม บอกเลยว่ามันขึ้นอยู่กับเรื่องของ เอ่อ <coughs> วิธีการที่เราเอาสัญญาณไปมากกว่านะครับ ขึ้นอยู่กับวิธีการที่เราเอาสัญญาณ ไปยังตัวนี้มากกว่าครับว่า ว่าเราเอามันไปด้วย ด้วยลักษณะแบบไหนเป็นสายแลน เป็นไร้สาย เป็น power line หรือเป็น point to point นะครับ แต่ถ้าถามผมในสี่วิธีการนี้ถ้าให้ผมเลือกแล้วกลัวบ้านเสีย ผมว่าวิธีนี้ดีที่สุดนะครับ เพราะบ้านไม่เสียแน่ แต่ยังไงก็ต้องเป็นวิธีนี้แล้ว เราไปปรับลดราคาตัวนี้ลงครับ ให้เป็น power line อย่างเดียว ไม่เอา Wi-Fi นะครับ ไม่เอาที่มันแบบเอ้ยมี power line มี Wi-Fi ด้วยอันนี้ไม่เอา นะครับ ให้เป็น power line เพียวๆเลย เพราะว่าเราต้องการที่จะเอาสัญญาณผ่านตัวมันยิงมานี่ แล้วก็ยิงขึ้นไปบนนี้แค่นั้นเองนะครับ ลองดูนะครับ ติดอะไรก็ก็ไลน์มาก็ได้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ